ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ ມື້ນີ້ທີ່ມາທ່ຽວຕະຫຼາດໂຮງເກືອ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ทำไมมันมืดจัง ສິນຄ້າถูกๆ นี่ มีแต่ตัวละ 100 ตัวละ 100. ມາທົວມື້ນີ້ ມື້ນີ້ເປັນຕາກ້ອງໃຫ້ ມີອັນນາຍແບບໜຶ່ງຄົນມື້ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເພິ່ນກຳລັງເລືອກເສື້ອເລືອກຫຍັງຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຕະຫຼາດໂຮງເກືອນະວະນະຄອນເດີ້. มาแล้วตัวหนึ่ง ขอบคุณครับ ไป มีคนพาทัวร์แล้ววันนี้ มีแต่เสื้อกับกางเกงวันนี้นะ ได้แต่เสื้อกับกางเกง อย่าลืมซื้อกับข้าวไปด้วยนะ กลับห้องเดี๋ยวหิวข้าวอีก นี่ อันนี้ก็เต็มมือแล้วเนี่ย อันนี้ก็นู่น เดินไป <laughs> สุดแล้ว หมดแล้ว นี่เอาจักตัวไหมเนี่ย ซื้อฝากแฟนฝากอะไรสักตัวไหม <laughs> มีแต่เนอะ ออกกล้องก่อนเดินนะ ไม่รู้จะได้อะไร ได้ลายอะไรนี่นะ เบิดเกือบ 1,000 เลยพี่น้องเอ้ย ไปนะ ซื้อน้ำหอม ซื้อน้ำหอม ลูกค้าด้านนี้เลยครับ อันนี้
ไม่คิดที่จะนอกใจ อย่างผมต้องการเพียงใครสักคน ผมเชื่อและยังศรัทธาว่าไม่ใช่แค่จินตนา ที่มีคนที่จริงใจ จนเธอคนนี้เดินเข้ามา ไม่รู้ความจริงหรือเจตนา หรือว่าต้องการอะไร
เอาแบบ
ที่เธอต้องการเขียนใจ ช่วยบอกฉันที
อ่อน อ่อน
ขอคนคนที่มันไม่อยากจะเสียใจ
ฉันยังศรัทธา
รัก ใจจะโดนทำร้าย หัวใจที่ช้ำเก็บไว้ ฝากให้เธอดูแล อยู่ตรงเขา น้ำตายังติดในใจ ดวงนี้ช่วยลบภาพนั้นออกไปสักที ช่วยจูบฉันทีถ้าเธอเห็นใจ ครั้งแรกที่จูบก็ปักเข้าไปที่ปาก แรกเป็นละลัก ก็ที่เป็นละลาย
ไปต่อ
เกรงใจคนมันต่างมันเวทมนต์ เป็นเธอเป็นคนละลาย
ถ้ามันหลายแล้วก็ปิดไว้ก็ได้ ດຽວຖ່າຍໃໝ່ອີກຄັ້ງໜຶ່ງ ພໍ້ກັນອີກຮ້ານໃໝ່. นี่กางเกงร้านนี้ นี่ร้านนี้เคยซื้อตลอด ร้านนี้แหละ
ບໍ່ມີຮ້ານຊັກຜ້າ ເຮີ້ຍ ບໍ່ມີ ບໍ່ມີຮ້ານຊັກຫຼາຍເນາະ.
ไม่มี นี่ร้านนี้เคยซื้อตลอด จับกล้องให้หน่อย ซื้อกางเกง ซื้อกางเกงนะบาดนี้เด้อ มา ตามมา ตามมา นี่ไง แบบนี้เหรอ
เอ้ย แบบนี้แหละ
แบบนี้แหละ สวยดี
แต่ 300 นู่น
300 กว่าบาทเนี่ย
แพงเกิน
สวยๆ นะ จะบอกให้
ก็แพงเกิน <laughs> มันจริงก็แพงแหละ
ไม่ใช่
300 แล้ว
ย่า น่าจะเย็บๆ มันได้ ได้
ได้ค่ะ
เดฟแบบนี้ได้เหรอครับ
เดฟ
อ๋อ
เดฟมีตัวอย่างด้านบนนี้
ส่งออนไลน์ด้วยเหรอครับ
ใช่ค่ะ นี่เป็นเดฟสปีดเลย ของผู้ชาย
นี่อะไรเนี่ย 700 กว่าเลย
ฮะ ถ้าจะเอาเนี่ย จับให้
ไม่ได้เอา ดูเฉยๆ
บ๊ายบาย บ๊ายบาย.